เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมเติ้ลคนเดิมกับเกม TalesRunner Server Thailand กันอีกแล้วนะครับผมนะ วันนี้ก็มาเล่นด่านสุดยากอีกด่านหนึ่งนะครับผม <laughs> กับด่าน Jumping King Return นะฮะ ก็ผมโดนท้าอีกแล้วนะครับ <laughs> ผมโดนท้าอีกแล้วจากท่านจ๊อบคนเดิมนะฮะ เพิ่มเติมคือมีคุณโทระมา มาขิงด้วย
ตอนนี้นะครับท่านจ๊อบก็เคยเข้าเส้นในเซิร์ฟเกาหลีไปแล้วนะครับคุณอากิก็เข้าเส้นในเซิร์ฟไทยไปแล้วเพราะงั้นเราเหลืออีกเพียงแค่คนเดียวนะครับที่ยังไม่เข้าเส้นนะตอนนี้นะครับนั่นก็คือไตเติ้ลบอยครับ เหลือคุณแล้วไตเติ้ลบอยครับเหลือคุณแล้วนะครับ เหลือเหลือคุณแล้วนะครับไตเติ้ลบอย นะครับเพราะงั้น อย่าลืมนะครับพันสนธิสัญญาเรานะครับผมไตเติ้ลบอยนะครับ
นะฮะคือทั้งสองคนเนี่ยผ่าน Jumping King ไปแล้ว แล้วเขาบอกว่า อยากให้ผมเล่นด่านนี้ผ่านด้วย โอเค จัดให้เหมือนเดิม ก็ไปดูกันเลยแล้วกันนะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาว่าผมจะเล่นผ่านหรือเปล่า แต่อัดคลิปมาอย่างนี้มันก็ต้องมีผ่านบ้างแหละนะเออไปไปดูกันเลยดีกว่า Let's go baby มา มีคนสร้างห้องเล่น Jumping King ว่ะ จัดมา จัดซะหน่อย ขอตึงๆ ขอโหดๆ มา จับไปพี่น้อง ขอตึงๆ มา ต้องผ่านแล้วล่ะจังหวะนี้ ต้องผ่านแล้ว โอเค ชึบชึบ อืม เดี๋ยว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 โอ้โห ติดขอบติดขอบไม่ได้ อ่าให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อนอย่าออกกันเยอะอย่าออกกันเยอะ โอ้โหแม่งต้องต้องเร่งจริง ต้องเร่งจริงโอ้โหอย่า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  นี่คือตื่นเช้ามาเจอห้องเล่นแบบนี้ก็จัดเลยเออเฮ้ยลืมเร่งอีกแล้วโอ้โห จึ๊บ โอเคจึ๊บจึ๊บ เสียเวลาตรงนี้ไปเยอะนิดนึงนะฮะโอเค โอเคเจอเจอเยอะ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 โอ้โห มา รอครับรอรอรอ รอจังหวะฮะโอเค ไปจ้า โอเคจึ๊บจึ๊บ อืม เฮ้ยติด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 อือหือ เอ้ยเย้ยเกือบไปแล้วโอเคโอเคดีสวยสวย เย้ยโอ้โหเกือบไปแล้ว โอเค ไอ้ปึ๊บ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 โอ้โหที่หนึ่งก็ไปไกลไกลมากฮะไกลมากไกลมาก นั่นไงมีคนแตกเรียบร้อย พัฒนาการบอกเลยพัฒนาการ ช่วงแรกๆถ้าผ่านไปได้ก็คือโอเคแล้ว พอผ่านไปได้พอถูถ่ายไปได้นี่ไงอืมจุดนี้แหละปัญหา เอาละงานนี้เอ้ย เฮ้ยลื่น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 โอ้โหนั่นไงอือลื่นไอ้บ้าเอ๋ยลื่น ถ้าทำไม่เนาะโอ้โหเวลาเหลือไม่กี่นาทีแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว โอเค วู้ วู้ มาหน่อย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 โอเคปึ๊บปึ๊บมา เวลาไม่น่าทันอ่ะ เออเรียบร้อยไม่ทัน จี จี อ่า ผ่านเถิดผ่านเถิดผ่านเถิด โดนท่านจับขิง ไปเยอะแล้วเนี่ย แม่มเอ้ย โดนท่านท่านจับโดนท่านคุณโทละขิงอีกอืมชีวิต เออ โอเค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  เยอะเอออ่ะอ่ะโอ้โอ้โอ้ยเชียเชียไปก่อนเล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 ย ไปก่อนเลยไปก่อนเลย โอเคโอเคโอเค ต่างคนต่างอยู่นะต่างคนต่างอยู่นะอย่านะอย่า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 โอเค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 ไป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 ฟ้าวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป โอเคจึ๊บจึ๊บ เยอะ เกือบไปเยอะ ขอโทษนะเพื่อนขอโทษนะเพื่อนโอ้โอ้โอ้ยเอ้ย ใจ โอ้ย เฮ้ยอย่าติดโอเค อย่าติดอย่าติดเด็ดขาดโอเค โอ้ยโอ้ย จึ๊บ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 ค่อยเข้าไปค่อยเข้าไปอึ๊บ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  เจจังหวะมาเราก็ไป โอเค โอเค เฮ้ยไม่อืม เมื่อกี้หน้าไปวะเมื่อกี้หน้าไปเมื่อกี้หน้าไป โอเค โดดได้อยู่โดดได้อยู่ อ่ะตึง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 ก็อุ้ยโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอเคโอเคโอเคเอาติดไอ้บ้า อ่า อ่า ไม่ยอมอ่ะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม อ่ะไป อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลยใครก็ได้ไปก่อนเลยอ่าไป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  ผมจะไม่รีบผมจะไม่รีบนะอ่ะอ่ะอ่ะพี่ไก่หล่นอีก <laughs> อ้าว พี่ไม่ไปหรอครับพี่กาอินไม่ไปหรอครับอ่าผมไปก่อนก็ได้เออเยอะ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  โอเคโอเค ผมไปก่อนก็ได้อ่ะไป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 เออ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 โอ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 เค โอเคมีพื้นที่ให้เล่นพอควรแล้ว โอ้ยอย่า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 โอเค โอ้ย ไอจุดนั้นเนี่ย ถ้าจังหวะมันเป๊ะมันก็โดนเลยนะ โอเค โอเคอย่าโดนเด็ดขาดผ่านไปปึ๊บโอเค จึบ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 โอเค จังหวะมาเราก็ไป โอเคจึบ โอ้ยโอ้ยเสียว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  เสียวโว้ย จึบจึบจึบ โอเคโอเคโอเคฟืบ อ่ะไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย ไปก่อนเลยไปก่อนเลยผมผมไม่ผมไม่ยุ่งกับพี่ฮะ <laughs> ผมไม่ยุ่งกับพี่เขาฮะโอเคโดดไปจึ๊บเออ โอเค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 โดดไปปุ๊บอืมอ่ะ รอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อน นั่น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 แน่ โอเค จึ๊บโอเค ค่อยๆไปค่อยๆไป โอเค ขอเข้าไปขอเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ยจะโอ้ยโอ้โหเกือบ เอาละเอาละ โอ้ยมีคนแตก เรียบร้อยเอออย่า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 อ่ะไปก่อนเลย ไปก่อนเลยฮะ ไปก่อนเลยฮะ ไปก่อนเลยฮะอ่ะไปเข้าไปก่อนเลยเข้าไปก่อน ผมจะรอดูอยู่ตรงนี้ เออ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  โอ้ยเสียวเสียวโว้ย เสียวมากเลยตรงเนี้ย อุ้ย อุ้ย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 อืม อุ้ยไอ้บ้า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 โอ โอเค เยอะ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 ดีหูดีที่ตัวเล็ก อย่าอย่าไอ้สัตว์เอ้ย อ่า ตอนนี้ ตอนนี้สมาธิล้วนๆ เอาไป มาเข้าไปให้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 เข้าไป ตรงนี้ปลอดภัยดี ผมอยู่รอดปลอดภัยโอเคนะ อืม โอเค ชึบอืม อ่า อ่า คือตอนนี้ขอใช้ความเงียบเพื่อสมาธินิดนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอ้ย ชึบ โอเค โอเค จังหวะนี้ โอเค เชื่อว่าผมทำได้เว้ย เชื่อว่าผมทำได้ เอ้ยจะโอ้ยเกือบไปแล้ว ไม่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  จะไม่แตะ โอเค โอเค ไอ้ ไอ้เจ้า โอเค มาจังหวะนี้จุดนี้แหละ จุดวัดใจ จุดวัดใจจุดวัดใจโอเค มา ตรงนี้แหละเออจะ โอเค สมาธิเท่านั้นตรงนี้ ยัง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  จังหวะยังไม่ได้ ปึ๊บ โอเค ขอตึงๆหน่อยตึงๆโอเค เช เช ไกลละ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 ไฟไฟอยู่ข้างหน้า อยู่ข้างหน้าเท่านั้นเอ้ยโอเค โอ้ย ยัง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 ไอ้นี่ก็มาช้าเหลือเกิน เอ้ยยะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ในที่สุดกูก็ทำได้แล้ว จบจีจี จีจี จีจีกูแคปไปเลย แคปไปเลย โอ้โห สุดกัน โอเค ในที่สุด ก็ผ่านจนได้นะฮะ กว่าจะผ่านโอ้โหต้องเรียกได้ว่าต้องใช้ความเงียบสยบความโลก คือแบบใช้สมาธิจริงๆอ่ะไม่งั้นไม่ผ่านจริงโคตรยากอ่ะช่วงสุดท้ายอ่ะโคตรยากจริงๆครับผมโอเคผ่านแล้วนะไม่ต้องมาข่มแล้วนะฮะว่า Jumping King ตตบไม่ผ่านเนี่ยเออเนี่ยผ่านแล้วนะครับผมโอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม follow ที่ช่องเต้นด้วยสักนะครับผมทั้ง Twitch ทั้ง YouTube เลยนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย เย่ อีอี